อาเซียนศึกษา ตอนที่ หนึ่ง ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับอาเซียน อาเซียนหรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบไปด้วย สิบ ประเทศ ได้แก่ ประเทศไทย ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และบรูไน อาเซียนก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ มีประเทศก่อตั้งที่ก่อตั้งอาเซียนด้วยกันทั้งหมด ห้า ประเทศ ได้แก่ ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ และฟิลิปปินส์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ประเทศบรูไนเข้าร่วมเป็นสมาชิก สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ประเทศเวียดนามเข้าร่วมเป็นสมาชิก สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศลาว ประเทศเมียนมาเข้าร่วมเป็นสมาชิก และพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กัมพูชาได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกเป็นประเทศสุดท้าย ซึ่งประชาคมอาเซียนก่อตั้งด้วยอาศัยแนวคิด สามเสาหลัก ได้แก่ ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน ซึ่งประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างและธำรงไว้ซึ่งสันติภาพและความมั่นคงของภูมิภาค เพื่อให้ประเทศในภูมิภาคอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข และสามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธี ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน มีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้อาเซียนมีตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน มีการเคลื่อนย้ายสินค้า บริการ การลงทุน เงินทุน และแรงงานมีฝีมืออย่างเสรี อาเซียนได้จัดทำแผนงานจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งเป็นแผนงานบูรณาการดำเนินการในด้านเศรษฐกิจเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในสี่ด้าน และสุดท้ายคือประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน อาเซียนได้ตั้งเป้าประชาคมสังคมวัฒนธรรม โดยมุ่งหวังให้ประชาชน มีสังคมที่เอื้ออาทรและแบ่งปัน มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดี มีการพัฒนาในทุกด้าน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ส่งเสริมทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน รวมทั้งส่งเสริมอัตลักษณ์ของอาเซียน เพื่อรองรับการเป็นประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน โดยมีการจัดทำธงชาติอาเซียนขึ้น ธงชาติอาเซียนมีลักษณะเป็นรูปรวงข้าวสีเหลือง รวงข้าวสิบรวง หมายถึงสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศ และในแถบสีน้ำเงิน หมายถึงสันติภาพและความมั่นคง แถบสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ แถบสีแดง วงกลมสีแดง หมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า ส่วนสีเหลืองของรวงข้าวหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง ธงชาติอาเซียนจะวางอยู่บนผืนธงสีน้ำเงิน ซึ่งหมายถึงสันติภาพนั่นเอง ในส่วนของแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนรายชื่อสมาชิกนะคะ ว่าในอาเซียนมีสมาชิก สิบ ประเทศ ได้แก่ประเทศอะไรบ้าง ให้นักเรียนเขียนรายชื่อประเทศ สิบ ประเทศนะคะ ลงในสมุด โดยนำสมุดเปล่านะคะทำเป็นวิชาอาเซียนศึกษาค่ะ อย่าลืมถ่ายภาพส่งงานคุณครูด้วยนะคะ